สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ThoMOneNight นะครับ มากับข้อมูล passive ที่หลายๆคนไม่รู้นะครับ ถามพี่ในไลฟ์เยอะมากนะครับ ถ้าน้องรู้ไว้น้องจะได้ไม่จนนะครับผมนะก็คืออย่างแรกนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ buff ปืนนะครับผมถามกันเยอะมาก buff ปืนดีไหม buff ปืนดีนะครับ ดีแรงนะครับ แต่ถ้าน้องใช้แล้วน้องเตรียมตัวจนได้เลยก็คือได้เงินน้อยนะครับ ได้เงินน้อยอ่าเราอย่างแรกคือผมถอดตัวให้หมดนะครับ แล้วดูหัวมุมล่างนะครับ น้องจะเห็นไหมครับว่าเย็นพี่อ่ะนะครับ ไม่ใส่ตัวไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยอยู่ที่ สิบจุดห้า drop อยู่ที่ สี่จุดหก นะครับ สิบจุดห้า กับ สี่จุดหก ซึ่งถ้าพี่เอาตัวละครอ่าสักตัวมาตีมอนนะครับ มาตีมอนนี่นะครับอ่าสักตัวตีมอนนะครับ ดูเงินนะครับ พี่จะได้ประมาณ ห้าสิบ แซด นี่คือพี่ไม่ได้ใส่ buff ไม่ได้ใส่อะไรนะอ่ะ ห้าสิบ แซด อ่ะ ลองอีกตัวหนึ่งนี่ ห้าสิบเก้า แซด เอาตีกลมๆว่าอยู่ที่ประมาณโซน ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ บวกลบนะครับ ห้าสิบ บวกลบเออห้าสิบ บวกลบ นี่ หกสิบ อยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆนี้อาจจะตีเท่านึง ตีสี่ตัวอ๋อมองไม่เห็นอ่ะนะครับ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บวกลบประมาณนี้ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่อง buff นะครับ buff ปืนนะครับ อยู่ไหนวะ ปืนหายไปไหนละนี่ buff ปืน พี่มีปืนอยู่สองกระบอก นี่ปืนสองกระบอกนะครับ เออ โทษที งั้นพี่ต้อง E N โอเค อย่างแรกนะครับ ถ้า buff ปืนเนี่ย มันเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้ดีๆนะครับ ตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเพิ่มตรงนี้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมันมีพลังแฝงคือตีบอสแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่ขึ้นตรงนี้ไม่แสดงโชว์นะครับ เอาง่ายๆมันคือปืนเนี่ย ถ้าน้องใส่อะนะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็น strong สาม พลังโจมตีตรงนี้เท่ากันนะครับ แต่เวลาไปตีอะครับ ไปตีมอนแรงเท่ากัน แต่ไปตีบอสอะมันจะตีความแรงต่างกันนะครับ อ่ะเราใส่ให้ดูก่อน เอาอย่างแรกคือเราพูดถึงเรื่องเงิน เรามาดูเรื่องเงินก่อนนะครับ อธิบายทีละข้อ คือเงินนะครับ เย็นพี่ สิบจุดห้า drop คูณสี่นะครับ สี่จุดหก ใส่ปุ๊บนะครับ หายไปนะครับ เย็นหายไปสอง drop หายไปหนึ่งนะครับ drop หายไปหนึ่ง แต่คือพี่อ่าใส่ artifact drop คูณสอง มันก็เลย มันก็เลยหายไปสองนะครับ มันก็เลยหายไปสอง ถ้าเราใส่อีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครับ เย็นเหลือหก drop คูณศูนย์นะครับ ถ้าน้องเล่นปืน ปืนแรงนะครับ นะครับ แต่มันอธิบายแล้วว่าตัวเนี้ยเก่งนะครับ แต่ แต่มันอะใช้คอร์ส ใช้ต้นทุนก็คือมันหักเย็นหัก drop เยอะมาก ถ้าน้องใช้ปืนสองกระบอก บอกได้เลย ไม่ต้องซื้อ game pass เย็นคูณสอง ไม่ต้องซื้อ game pass drop เพราะว่าเจอปืนสองกระบอก game pass ไม่มีแน่นอน เนี่ย game pass หายหมด นะอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าปืนหนึ่งกระบอก เนี่ยปืนหนึ่งกระบอก นะครับ เทียบเท่ากับ buff โกกี่ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะดูมีผมพิมพ์ อ่าไม่ได้ต้องขึ้นต้องพิมพ์ว่าอ่า solid ใช่ไหม อ่ะขึ้นโอเค อ่ะเราถ้าผมมี buff อยู่สิบ ผมอยากจะได้ให้ buff ขึ้นมาเป็นสองอ่าเพิ่มขึ้นมาสองผมต้องใช้โกห้าตัวหนึ่ง นะครับนี่ แล้วก็ อีกหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้เห็นปะ ก็คือหนึ่งสองสามเนี่ย ที่ต้องใช้สามตัว นะครับ buff โกสามตัว สมมุตินะอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะพี่ใส่โกอ่ะใส่แม่งอ่ะพี่ใส่โกทั้งทีมเลยอ่ะอ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่พี่ทำโกได้สิบเก้า นะครับเอาเอาโกตัวนี้ออกหน่อยเอาออกหน่อยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้จะได้เออสิบแปด นะครับ แล้วพี่ ไปใส่เซน อีใส่ปืนสองกระบอก นะครับหนึ่ง สอง เห็นไหมครับ พี่ใส่โกมาทำไมครับ ดูดิปืนสองกระบอกโกหายหมดเลยเนี่ยโกเหลือสิบสี่ เห็นไหมครับว่า สิ่งที่ควรรู้ถ้าน้องไม่อยากจนนะครับเลือกได้อย่าใช้ปืน นะครับปืนมันแรงอ่ะคราวนี้มาเรื่องเรื่องถึงอ่าพลังแฝงการโจมตีที่น้องแบบว่าอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือปืนเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาตีมอนนะครับ เราปิด auto click ก่อน ที่ปิดเอฟเฟกแล้วก็ปิด auto click auto click แล้วก็เออปิด auto click นะนะครับนันตีเนี่ยครับตี เก้าจุดหนึ่งสี่ ไอ้เก้าจุด อ่า สอง สอง สองจุดหนึ่งเก้า สองจุดหนึ่งเก้า เห็นไหมครับ สองจุดหนึ่งเก้า อ่ะตีตัวนี้เท่าไหร่ นี่ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับพลังโจมตีเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มตรงนี้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีพลังแฝงคือมันจะตีบอสแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีเนี่ยสองใช่ไหมอ่ะเราดูอีกทีนึงเท่าไหร่ เนี่ย สองจุดหนึ่งเก้า แต่พอเรามาตีบอสนะครับมัน buff เหมือนกะโหลกอ่ะเนี่ย สองจุดแปดสี่ เห็นไหม มันตีแรงเหมือนกะโหลกสองอ่ะนะครับเอาจริงๆอ่ะถ้าบอกอธิบายอ่ะมันคือ buff strong สาม เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกะโหลกสอง กะโหลกสองอยู่นะ กะโหลกสอง เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเซนแต่จริงๆเนี้ยเหลือแค่สี่สิบ นะครับก็คือมันเหมือนสอง buff รวมกันเหมือน strong สามกับกะโหลกสองบวกกันแต่กะโหลกสองมันตีห้าสิบนะครับแต่ตัวนี้มันตีแรงตีบอสแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเนี่ย สองจุดแปด มันแรงนะมันแรงรวม damage รวมก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าตีบอสแรงขึ้นเก้าสิบก็โหดนะเพราะว่า อ่า buff โกเพิ่มพลังโจมตีเจ็ดสิบห้า buff solid โกเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวเนี้ยอ่าตีห้าสิบและตีบอสสี่สิบรวมเป็นเก้าสิบมันแรงกว่าอ่าเวลาไปตีไปอะไรเงี้ย ตีบอสหรือลงดันอ่ะมันจะดีกว่าโกนะครับดีกว่าผีดีมันน่าจะแรงกว่าโกแรงกว่าผี แรงกว่า ใจแอนรถถังแรงกว่าหมดเลยแต่มันจน นะครับรู้ไว้ก่อนอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าสมมุติถ้าผมเอาตัวเนี้ยสองตัวนะครับมาตีบอสอ่ะมาตีมอน มันจะ drop เงินเท่าไหร่อ่ะมาดู อ่าเมื่อกี้ นี่ไง สี่สิบสาม แซด นะครับ สี่สิบสาม แซด นะ drop ศูนย์ คือถ้าน้องไปตีกล่องเนี่ยหรือว่าไปตีอุกกาบาตเนี่ยแม่งแทบจะไม่ drop เลยเนี่ย สามจุดแปด เอ่อตอนแรกเท่าไหร่นะหกใช่ไหมตอนแรกหก ตอนแรกหก หกสิบบวก อ่ะสี่สิบสามหายไปเท่าไหร่หายไปยี่สิบ หายไปยี่สิบนี่สองกระบอกนะสองกระบอก ถ้าน้องใส่สี่กระบอกเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าจะหายเยอะกว่านี้เยอะเนี่ยสามสิบเก้า เออ สมมติว่าถ้าน้องเล่นทีมเนี่ยน้องต้องรับอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าน้อง เอ เอฟ เค อย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมงอ่าเอาตีร้อยตัวอย่างเงี้ยน้องจะได้เงินแค่อ่าประมาณสามประมาณสี่ร้อยแซดหนึ่งชั่วโมงน้องได้สี่ร้อยแซดเนี่ยน้องตั้ง macro ตีเนี่ยหนึ่งชั่วโมงอ่าประมาณสิบนาทีดิไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงอ่าตีร้อยตัวตีร้อยตัวตีมันครบร้อยตัวน้องจะได้สี่ร้อย สี่ร้อยแซดสาม <laughs> ดูดีได้สามสิบ เออแต่ถ้าน้องใช้ทีมโก นะครับถ้าน้องใช้ทีมโก เนี่ยทำโกเยอะๆตีหนึ่งตัวเนี่ยได้เท่าไหร่ ครับเริ่ม เริ่ม อ่าทีมโกพี่ไม่ได้ up level เลย <laughs> ทีมโกเป็นเศษๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวครับเอ๊บ โอ้โหร้อยสามสิบกว่างั้นเอาออกหนึ่งตัว เอาออกหนึ่งตัว อ่าใส่ตัว damage ตัวหนึ่งจะตายไวๆตีสับกัน ปับปับ โอ้โหร้อยสี่สิบสี่เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อมูลว่าถ้าน้อง อ่า อยากจะฟาร์มตังเยอะๆอยากจะมีของเยอะๆนะครับอยากจะมีเวลาลงดันได้หินดันเยอะได้ของไอ้พวกนี้เยอะๆน้องต้องทำ drop อยากรวยต้องทำเย็น นะครับก็แนะนำว่าควร นะครับ มองข้ามปืนนะครับ ปืนไม่ใช่ไม่ดี ปืนดี ปืนแรง แต่น้องจะจนนะครับ ให้รู้ตรงนี้ไว้เลยว่าทำไมผมฟาร์มเงินไม่ค่อยได้เลยพี่ เพื่อนผมลงดันทีได้เงิน อ่า ประมาณ อ่า สามสิบวายอย่างเงี้ย ประมาณได้เงินเยอะจังเลยอย่างเงี้ย แต่ทำไม ดี พี ซี ผมก็เข้ากัน แต่ทำไมผมได้เงินน้อย เป็นเพราะน้องใช้ปืนหรือเปล่า ถ้าน้องใช้ปืนอ่ะ ยิ่งใช้ปืนเยอะ ผมเคยเจอคนใช้ปืนสี่กระบอกนะครับ แล้วลงดันฟาร์มได้เงินน้อย เขาก็บอกว่าทำไม อ่า อ่า ทำไมพี่ได้เงินเยอะ พี่ก็บอกว่าถ้าน้องจะใช้ปืนอ่ะ เวลาบอสใกล้ตายให้น้องเปลี่ยนเป็นทีมโกนะครับ แต่คนส่วนใหญ่มันก็จะเหนื่อยครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย อย่างเช่นถ้าน้องใช้ปืนใช่ไหมครับ เวลามอนจะตายน้องก็เปลี่ยนเป็นทีมโกอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเช่นใช้ทีมหลักตีใช่ไหม เออ พอมอนใกล้ตายก็เปลี่ยนเป็นทีมโกอย่างเงี้ย แต่มันต้องทำทุกตัวไง ถ้าน้องอยากได้ตังค์ แต่ถ้าน้องแบบไม่ต้องใช้ปืนอ่ะ มันจะตัดจุดนั้นไปได้เลย น้องก็ตีแม่งเลย ตีไปเลยเรื่อยๆ มันก็สบายมือ ตีไปเลย จบ ได้ตังค์แน่นอนนะครับ ได้ตังค์แน่นอน เอ่อ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่คนหลายๆคนไม่รู้กับเกี่ยวกับ buff ปืนนะครับ เนี่ยเกี่ยวกับ buff ปืน ยังไงรู้ไว้ก่อนใช้นะครับ ดีแต่น้องจะได้เงินน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ของได้น้อยนะ อย่างเช่นถ้าน้องตีกล่องอ่ะ อ่า พี่ตีกล่องกล่องนึงก็ drop หิน shard ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ อย่างเงี้ย ถ้า drop เหลือศูนย์อ่ะ มันก็จะ drop กล่องนึงประมาณสักเจ็ดเม็ดแปดเม็ดกล่องในดันอ่ะ ในดันแดงอ่ะ เจ็ดเม็ดแปดเม็ดอ่ะ คือมันต่างกับพี่มากนะครับ เพราะของพี่มันคูณเยอะ ของพี่มัน มันคูณสักประมาณ ประมาณสิบห้าอย่างเงี้ย พี่ก็ได้ประมาณสี่สิบเม็ดต่อหนึ่งกล่องแล้วนะครับ หินดันอ่ะ น้องก็จะแบบเจอปัญหาว่าทำไมฟาร์มหินช้า ฟาร์มของช้านะ ถ้าเลือกได้ทิ้งไปเลยครับ ที่ ที่มีปืนทั้งเกมอยู่สองกระบอกนะครับ สองกระบอก เอาเก็บไว้รีวิวเนี่ยแหละ เก็บไว้รีวิว แล้วก็เก็บไว้อธิบายให้คนดูในไลฟ์นะครับ แต่ก็ทำคลิปไปเลยดีกว่านะ เพราะน้องถามมาเยอะมาก คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับว่า buff ปืนมัน มันมีปัญหา มันมีข้อเสียนะครับ ว่ามันลด อ่า เย็นสอง ลด drop หนึ่งนะ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ นะ เก็บไว้เป็นข้อมูล อ๋อ นี่ไงปืนอีกกระบอกอยู่นี่ เจาะรูอยู่ <laughs> เดี๋ยวใช้ปืนสามกระบอกนะครับ นะ ลงดันฟาร์มดีกว่า จะได้รู้ว่าได้เท่าไหร่ นะ ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แจ้งไว้ใต้ description นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วย ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะ แล้วก็มาเจอกันตอนพี่ไลฟ์ได้ทุกวันนะครับผม นะ ตอนนี้ก็ อ่า ยัง live stream ช่วงประมาณ สองทุ่มเป็นต้นไปอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะพักบ้างนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ มี มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ่อยมากนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับ
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ แค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วง